ไม่นานมึงก็มาฆ่ากูได้เพราะฉะนั้นมึงกับกูเลิกกัน
อ๋อ โอ้ รุ่นนี้มึงจะท้ากูเลิกอีกเหรอ มึงจะเล่นใหม่ไหมเนี่ยอ๋อนวลจันทร์
ทำไม
ท้าใคร
มาท้ามึงนี่ไง
โอ้โหท้าไม่คิดอย่างนี้ขึ้นมึงขึ้นกูอ๋อเดี๋ยวนี้กล้าแล้วเหรออ๋อ
ทำไม ทำไมกูจะขึ้นมึงขึ้นกูกับมึงไม่ได้
กล้าแล้ว
กล้าสิวะ
เอาดิท้ากูมันเลิกมันเลิกดิวะอ๋อปะโถ ใจแค่ปัญหาลูกคนเดียว
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ
แค่นี้ครอบครัวแตกแยก
ฮะ
เลิกก็เลิกกันด้วย
อะไรวะ
ฮะ
คนอย่างมึงนะฮะไอ้คนเลวๆไอ้คนสารเลว
ทำไม
มีที่ไหนชาวบ้านชาวเมืองเขารู้ฮะมึงไม่กลัวเขาไปลงข่าวได้ไงไอ้พ่อสารเลวฮะมึงทำพวกมึงแท้ๆแล้วโลกกูกูที่เจ็บทั้งหมดมันจะเบ่งออกมาเป็นครัวฮะฮะแล้วก็จะเลี้ยงมันไม่ได้อีกมึงมาฆ่ากูอะ
นวลจันทร์เอาละในเมื่อเธอท้าฉันเลิกฉันก็จะเลิกในเมื่อเธอท้าฉันเลิกใช่ไหมก็ดี เลิกกับเธอแล้วก็ดี
ไม่
ทุกวันนี้ฉันก็เลยไม่ต้องปวดหัว
อ๋อ
นี่โว้ยเล่นใกล้เพชรบุรีซะด้วย
อ๋อ
แต่กูจะขับรถไปชะอำนะไปอาศัยลมทะเลไม่ต้องอาศัยมึงไอ้นวล
โอ้ แต่อยากจะหัวเราะเป็นภาษาสเปนแต่เสียใจหัวเราะไม่เป็นค่ะแต่
ทำไม
เลิกกับกูจะไม่งอ
ไม่งอ
จะขับรถไปชะอำมึงไปถูกหรือเปล่าคนเดียวอะ
อ้าวทำไมอ่ะ
อันนี้คงไปถูกแล้วสิ
แค่นี้ไม่ถูก
อ๋อแค่นี้ใช่ไหมจะไปอาศัยลมทะเล
อ้าวทำไมอ่ะ
มึงจำไว้เลยนะมึงจะต้องมีอุปสรรคตลอดไปมึงจะไปอาศัยลมทะเลที่ชะอำถ้ากูรู้มึงไปนอนอยู่จุดไหน
เออ
ลมมันพัดมาทางไหนแม่จะไปยืนฝางลมทะเล
โอ้ ยอีนี่อิจฉาไม่กระทั่งลม นี่
ทำไม
ไปเลยไปเธอเธอจะไปไหนก็ไปฉันไม่งออยู่คนเดียวนะ
ขอให้มึงอยู่คนเดียวได้
ใช่
กูก็ไม่ง้อมึงถ้ากูเลิกกับมึงนะไอ้เมือง
ทำไม
เดี๋ยวกูเนี่ยโว้ยจะไปยันฮีเลย
โอ้โห
ไปยันฮีนะกูจะไม่ไปเฉยๆ
ทำไม
กูจะไปทำยันฮี
โอ้โหนี่รุ่นนี้จะแกเหี่ยวย่นๆอย่างนี้ทำได้อีกเหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่ามึง
กูสงสารหมอว่านวล
มึงเปลี่ยนคำพูดซะเดี๋ยวนี้
ทำไม
ทำไมมึงพูดมึงว่ากูแก่ๆเหี่ยวๆอย่างนี้ไอ้ที่ตึงๆมีทำไมมึงไม่ดู มึงไปมองทำไมที่เหี่ยวๆฮะ
มีเหรอตึงๆฮะ
ฮะ ทำไมมึงไม่เคยเห็นไงล่ะ
พูดยากเว้ย
มันไม่กล้าเถียงหรอกเพราะมันไม่กล้าเจอของตึงมึงเจอแต่ของเหี่ยวด้วยนะ มันเลยไม่กล้าเถียง เดี๋ยวกูจะไปตัดตรงนู้น จะไปดึงตรงนี้ ไอ้ที่มันหย่อนมันยานมันคล้อยก็จะให้มันกระชับคิดคลิกตึงเป่ง
โอ้โห นี่นี่ตึง
และ และกูก็จะไปเดินโว้ยริมทะเล เว้ย ไอ้เมืองมึงไม่ต้องเสียดายมึงไม่ต้องกลืนน้ำลายเลย มึงรู้ไหม
ทำไม
กูเนี่ยไปไหนใครก็เรียกกูว่าเพชรราเพชรรา แล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยเจ้าค่ะเพราะหลักฐานมันทนโทษ กูเลิกกับมึงแล้วกูไม่งอ
เนี่ยตึงๆอย่างนี้ยังบอกตึงๆอีก
ทำไม
บอกเห็นตึงๆที่บ้านกลับเช้าทุกวันนะ ฮะ ทำไม
ใครที่บ้าน
ที่บ้านเราอะ
อ๋อ ก็ช่างมันไปมันไม่เห็นได้ความอร่อยของมันก็เรื่องของมันไป
ไปเลย
ฮะ มึงไม่ต้องมาไล่กูมึงแน่ใช่ไหม
มาดิ
มึงแน่มากเหรอมึงแน่มากเหรอ
มาดิ เอามาสู้ดิมาสู้นะมาสู้นะทำไมอะเอามาดิมาดิมาดิ
มึงลอง
คนมาดิคนมาดิกูรู้คนไม่ไหวโดยนวล คนไม่ไหวดิทำไมอะ
ท้ากูเหรอ
ท้ามึงทำไมอะ
ท้ากูเหรอ ฮะมึงท้ากูเหรอ มึงท้ากูเหรอท้ากูเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยนวล
มา ไม่
กูผัวมึงเหรอ
แล้วกูหัวกูไม่ได้ว่ามันเป็นลูกกูเนี่ย
ไม่ได้ลูกมึงเหรอ
ทำไม
อ้าวโอ้
เนี่ยมันใช้ไม่ได้เลย
เจ็บแล้วนะโว้ย
ฮะ
อย่านะอย่า อย่าให้กูขึ้นนะเดี๋ยวมึงลงไม่ได้แล้วมึงเลยฮะ
มึงนี่ขึ้นไหวเหรอ
ทำไม
กูรู้ว่ามึงไม่ค่อยจะขึ้น
รู้ได้ยังไง
มึงมึงขึ้นเป็นแล้วเหรอ มึงขึ้นเป็นแล้วเหรอ
ไอ้คนนี้มันหัดกันได้เหรอโธ่ นี่ ฉันไม่สนใจหรอกนะที่เธอจะพูดอะไรนะ เธอ เลิกกับฉันไปแล้วก็ดีเดี๋ยววันนี้ด้วยกูผาเหมืองจะไปมีผัวใหม่ เฮ้ย มีเมียใหม่
มึงจะเล่นของแปลกเหรอ มึงจำไว้เลยกูไม่ทะเลาะกับมึงแล้ว ทะเลาะกับมึงก็เสียเวลา ค่าตัวได้หน่อยเนี่ยเหนื่อยชิบหายเลย กูไม่ง้อมึง ไอ้เมือง มึงจำไว้เลยนะไอ้คนสารเลวอย่างมึง ต่อไปนี้ ในบ้านหลังนี้ จะต้องไม่มีกู แล้วมึงก็ไม่ต้องไปง้อ มึงไม่ต้องโทรไปหากู อ่ะเดี๋ยวกูโทรมาเอง
โอ้โห
แล้วมึงจำไว้เลยนะไอ้เมือง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีใครอยู่ข้างล่างมึงอีกแล้ว
สงสัยจะเก็บกดมานาน
เดี๋ยว
นะ
เก็บกดหรือไม่เก็บกดมึงดูกูก็แล้วกัน กูไม่กลับด้วยอยุธยา
จะไปไหน
เดี๋ยวกูนี่กิ๊กกูอยู่บ้านแหลมเว้ย มึงรู้หรือเปล่าเมื่อก่อนเนี่ยกูมาเล่นในสมัยกูเป็นสาวๆกูอ้อๆแฟนกูเยอะนะที่นี่
ปีห้าสิบปีมาแล้วไงฮะ
เกินไปมึงก็เกินไป มึงไม่ต้องเลยกิ๊กกูมีหลายคน
เลิก
มึงจำไว้เลย กูเลิกกับมึงเดี๋ยวอยุธยากูก็ไม่กลับกูจะมีผัวชาวเลอยู่บ้านแหลมนี่แหละ
โอ้โห
กูไปแล้วเว้ย
ขอให้ได้นะมึงนะเน่
มึงพูดกูเหมือนกูไม่มีน้ำยาเลยนะ
ไปเลย
อ้าวกูไปแล้ว
หาฉันเลิก จะกลับมาแล้ว
บ๊ายบาย I am
อะไรของมึงฮะ
แม่
โอ้
โอ้ เล่นไม่กลัวมาพาดกินเลยแม่ แม่นวล
ไปแล้ว
แม่นวล
ลูกคนเดียว
แม่
หาเราเลิก
แม่นวล
ครอบครัวต้องแตกแยกไปเลย
เดี๋ยวพ่อ
อ้าว